รู้ไหมครับว่าเซนอิสึกับเนซึโกะนั้นเกือบไม่ได้ลงเอยกันเกือบไม่ได้แต่งงานกันครับหลังจากจบศึกสุดท้ายไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีโมเมนต์ที่ทางด้านซาเนมินั้นมีการกล่าวขอโทษต่อเนซึโกะในหลายๆเรื่องที่ผ่านมาและก็ยังมีการแสดงความเอ็นดูต่อเนซึโกะอีกด้วยครับทำเอาเนซึโกะเนี่ยถึงกับหัวใจเต้นตึกตักทำเอาเนซึโกะนั้นออกอาการเขินมาเลยล่ะครับและบอกเลยครับว่าโมเมนต์แบบนี้ถ้าซาเนมิเลือกที่จะจีบเนซึโกะแล้วก็รับรองได้เลยครับว่าซาเนมินั้นสามารถขโมยหัวใจเนซึโกะได้อย่างไม่ยากเย็นแน่นอนนะแต่นั่นแหละทางด้านซาเนมิเองก็มองเนซึโกะว่าเป็นเพียงแค่เด็กสาวเป็นเพียงแค่น้องสาวคนหนึ่งนะครับก็เลยไม่ได้มีการจีบเนซึโกะนั่นเองนะส่วนทางด้านเซอิสึนั้นที่ชอบเนซึโกะเป็นทุนเดิมหลังจากจบศึกสุดท้ายไปแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าจะอยู่ด้วยกันมีเวลาด้วยกันค่อนข้างเยอะนะครับแต่เซนอิสึนั้นก็ยังเป็นคนขี้แยแสดงความอ่อนแอออกมาอยู่เรื่อยๆนะแบบว่าชอบไปอ้อนเนซึโกะอะไรแบบนี้นะซึ่งพอไปอ้อนบ่อยๆเนี่ยเนซึโกะนั้นจะเริ่มมองเห็นว่าเซอิสึเป็นน้องชายซะมากกว่าครับทันจิโร่ก็เลยตักเตือนให้คำแนะนำเซนอิสึไปนะครับว่าถ้าจะจีบเนซึโกะถ้าชอบเนซึโกะบอกไปตรงๆเลยแล้วก็ให้ปรับปรุงตัวด้วยนะให้เป็นคนที่เข้มแข็งหนักแน่นกว่านี้เป็นที่พึ่งพาอาศัยได้มากกว่านี้นะถึงจะเป็นผู้ชายที่ครองใจเนซึโกะได้ครับซึ่งเซสึพอปรับปรุงตัวเนี่ยสุดท้ายก็เลยได้ลงเอยรักกับเนซึโกะนั่นเองครับก็แต่ว่าเป็นเส้นทางรักที่ไม่ง่ายเหมือนกันนะสำหรับเซนอิสึนะทำตัวติ๊งต้องไงเออผู้หญิงเขาเกือบจะมองว่าเป็นน้องชายแล้วนะผมผู้หญิงเขาเกือบจะไม่ได้เอามาทำผัวแล้วนะ <laughs> แต่ในท้ายที่สุดนะอ่ะสุดท้ายก็สมหวังมีลูกมีหลาอะไรกันไปครับสำหรับเนซึโกะแล้วก็เซนอิสึนะ